สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สำหรับใน part นี้เนี่ยบ๊อบบี้ก็จะมาตะลุยในโลกใหม่ทุกคนว่าอุปสรรคที่ขวางหน้าเนี่ยมันจะยากแค่ไหนนะครับเราก็ต้องมาให้กำลังใจบ๊อบบี้ไปพร้อมกันเลยใครดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับขอคนหนึ่งไลค์คลิปนี้ขอสองร้อยไลค์กดไลค์ถึงสองร้อยด้วยแล้ว part ต่อไปเนี่ยบ๊อบบี้จะมาอย่างเร็วไวใครที่กดแล้วเนี่ยก็ไปดูบ๊อบบี้พร้อมกันดีกว่านะครับโอเคไป let's go เออเจออะไรเนี่ยเปิดรายการไม่ได้เหรอนี่สวัสดีครับผมบ๊อบบี้เองเออกระโดดทักทายท่านผู้ชม สอง สาม เทแล้วเราก็มารับ quest เลยดีกว่านะครับเรายังไงเราก็ต้องเริ่มฟาร์มเนาะในเมื่อมาถึงโลกใหม่แล้วถ้าเราไม่ฟาร์มเนี่ยทุกคนครับก็จะเกิดการรังแกกันเกิดขึ้นและผมนี่ยิ่งเป็นน้องใหม่ในโลกใหม่ด้วยล่ะโอ้โหบอกเลยว่าโดนแกงแบงอย่างน่าสงสารอย่างแน่นอนบ๊อบบี้ก็เลยต้องฝึกวิชาคาถาแยกเงาเอ้ยไม่ใช่โอ้โหคนละเรื่องกันเลยนะเนี่ยหมดไปกากี่บาทอะครับว่าของมันต้องมีเนี่ยโอ้โหยังไงมันก็ต้องมีนะ อี พี คูณสองเนี่ยอันนี้ไม่มีไม่ได้งั้นก็จัดไปเลยสิครับรออะไรบ๊อบบี้สายเปย์อยู่แล้ว <laughs> รวยแต่เขือฟาร์มมาตั้งแต่มืดยันเช้าเลยเพิ่งได้เจ็ดร้อยยี่สิบอะไรกันวะนี่โอเคตอนนี้นะครับเราขาดอีกนะครับผมไม่กี่ตัวเนี่ยผมก็จะสามารถย้ายจุดฟาร์มได้แล้วบอกเลยว่าบ๊อบบี้เนี่ยนะครับฟาร์มอย่างขยันขันแข็งมากเลยนะเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นแล้วไปจัดการไอ้ปีโป้ noob รับ quest ที่ต่อไปกันเลยแต่ดูเหมือนไอ้ข้างหน้าผมเนี่ยก็จะผลพาเหมือนกันนะครับตัวใหญ่เท่าผมเลยด้วยแต่ไอ้นั้นผมอาจจะใหญ่กว่าก็ได้เออเออมามามาถึงแขนครับผมฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยก็เหมือนว่าผลพิษมันจะรังแกผมผมก็เลยจัดมันนะครับทุกคนจัดให้เด็กมันดูหน่อยโอเคตายไปซะ <laughs> คิดว่าเก่งโอ้แค่นี้อย่ามาเจอกับข้าเลยไอ้ไก่อ่อนเอ้ยแล้วพอผมฟาร์มมาอีกสแปมเนี่ยก็เหมือนว่ามีผลมังกรจะมายุ่งโอ้โหมันไปยิงอัดผมอีกแล้วแล้วคิดว่าคนอย่างผมเนี่ยมันจะยอมเหรอจัดการมันเลยต่อให้มันใช้ผลมังกรหรือผลที่เทพแค่ไหนมันก็สู้ผมไม่ได้หรอกคือไอ้ไก่อื้อจัดการมันเลยนึกว่าจะเก่งแต่ที่ไหนได้โอ้มันไก่อ่อนนี่หว่าฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยทุกคนครับผมเนี่ยก็เริ่มเบื่อแล้วก็เลยคิดว่าจะลองไปสุ่มผลดูแล้วกันเผื่อดวงวันนี้มันจะดีนะนะโอเคเริ่มสุ่มเลยแล้วกันนะครับไปพูดผ่ามทำเพลงให้มันเสียเวลากด random แล้วก็ buy ไปเลยแล้วผลที่ผมได้นะคือผลไฟ oh my goodness โอ้เกลืออีกแล้วล่ะเนี่ยเอาไปเก็บเข้าสต็อกไว้ดีกว่าเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ เออเราเจอวัยรุ่นสาย trade กันมาทุกคนครับไม่ใช่เทรดคริปโตนะเทรดผลปีศาจในด้านหน้าผมเนี่ยโอเคเราดูเขาเทรดไปแล้วนะครับตั้งแต่เช้านะครับผมยันเย็นเลยโอเคเราก็มาฟาร์มต่อในที่ของเราดีกว่าฟาร์มไปฟาร์มมานะครับทุกคนไม่ได้ฟาร์มดีบางคน พี วี พี กันแล้วก็เรียกขึ้นเข้ามาชนเราบ้างอะไรบ้างโอ้ยแต่ละอย่างเนาะแต่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับทุกคนว่าในอัปเดตนี้เนี่ยนะครับมันมีกระดูกเนี่ยเพื่อทำการสุ่มได้เหมือนกันไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มผลในไอตัวสุ่มผลอย่างเดียว ผมนั่นก็เลยออกเดินทางนะครับตามหาไอที่สุ่มด้วยกระดูกเลยอันแน่ชอบมายืนแอบตรงนี้เหรอเราอะพอผมมาถึงมาแล้วเนี่ยผมก็ได้เริ่มสุ่มเลยครับทุกคนแล้วของที่ผมได้นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะได้แต่เงินกับ fragment อะไรกันวันนี้เฮ้ยแต่ดูเราก็ไม่ได้แย่นะทุกคนครับเราได้ผลนี้มามันเป็นผลของบลูกเออแต่เราไม่ได้ต้องการตอนนี้นะนะโอเคช่างมันไว้ก่อนแล้วผมก็ได้มาเริ่มสุ่มต่อแต่เหมือนว่า อี พี คูณสองเนี่ยมันจะออกเยอะเออไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Robux ซื้อก็ได้นี่หว่าเออมาสุ่มเอาตรงนี้เนี่ย อี พี คูณสองออกเยอะชิบหายเลยพอสุ่มเสร็จนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับก็อยากที่จะเอาผลของผมเนี่ยนะครับไปเก็บก็เลยมุ่งหน้ากลับไปที่เกาะแรกนะครับทุกคนแล้วก็วิ่งไปที่คาเฟ่แล้วก็เอามันยัดเก็บใส่สต็อกไปเลยโอ้โหเป็นไงผมได้ผล love มาด้วยแหละรอบนี้ดวงโคตรดีเมื่อเราทำสิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องกลับมาฟาร์มต่อนะครับเอิมคือฟาร์มอีกแล้วเหรอวะอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ฟาร์มอีกแล้วเหรอทำไมชีวิตบ๊อบบี้เนี่ยต้องมีแต่ฟาร์มกับฟาร์มว่าอยากจะโหดมันไอปิโป้ noob แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไอที่ไม่นี่ไม่ใช่เมื่อไหร่จะโหดนะเมื่อไหร่มึงจะเลิกพูดแล้วมึงก็ฟาร์มไปจะได้เก่งเหมือนเขาเออผมแล้วก็ได้ฟาร์มเฉยๆอยู่ของผมนะครับแต่เหมือนได้ผลพิษเนี่ยมันจะแค้นในรอบที่แล้วที่ผมฆ่ามันมันก็เลยจะจัดการผมนะครับทุกคนดูมันสิผมแล้วก็เลยจัดการสั่งสอนมันไปอีกรอบนึงนะครับว่าอย่ามาห้าวกับพี่นี่ไงตายไปแล้วไอ้เงอผมฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับทุกคนจนผมเนี่ยจะเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วแล้วนะครับทุกคนผมก็เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบไปที่เรียบร้อยฮู้สามารถไปตีบอสได้แล้วสินะตอนนี้น่ะพอรู้ว่าผมเนี่ยตีบอสได้แล้วนะครับผมก็รีบรับ quest แล้วก็วิ่งไปหาบอสอย่างเร็วไวไอ้เจ้าบอส diamond มันคงอยู่ทุ่งทานตะวันนี่สินะ <laughs> ช่างมาอยู่อะไรที่มันร่มเย็นร่มรื่นชื่นตุยตุยจะพูดแล้วกูเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทุกคนผมก็มาเปิดมันเลยไอ้บอสนี่มันเหมือนจะเก่งนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เก่งนะครับเพราะผมเปิดผลพาแล้วก็ยืนตีมันนี่โคตรชิวเลยทุกคนครับยืนตีชิวริมทานตะวันอะไรเพลงอะไรกูเนี่ยและแล้วนะครับทุกคนไอ้เจ้านี่นะครับมันก็ได้ตายลงโอ้โหตายโคตรง่ายเลยนะฮะ <laughs> ขึ้นชื่อว่าบอสทำไมมันตายง่ายจังวะนี่โอเคทุกคนครับเรามาฟาร์มต่อของเราดีกว่านะครับกลับมาได้ที่เดิมของเรานะครับที่ที่คุ้นเคยเออตรงนี้แหละแต่ว่าก็ฟาร์มได้ตรงนั้นเนี่ยได้แป๊บเดียวนะครับทุกคนเพราะผมเนี่ยเลเวลถึงที่จะย้ายจุดฟาร์มแล้วโอ้โหบอกเลยว่าเบื่อตรงนั้นเต็มทนนะครับจะได้ย้ายที่สักทีผมนะครับทุกคนก็ต่อมา set spawn นะครับที่คาเฟ่เพื่อที่จะไปรับ quest ตรงนั้นเนี่ยง่ายๆไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็มาจัดการพวกมันเลยครับเอ้ยบอกเลยว่าชิลจัดนะครับผมชิลจัดส่วนที่ผมเนี่ยนะครับฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนฟาร์มค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันเล็กที่สุดตั้งแต่ผมฟาร์มมาแล้วแหละเออแล้วก็เดินง่ายด้วยนะคือแบบว่ามันเดินรอบนี้ไงบอกเลยว่าโคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรกระเออเดี๋ยวคุณจะพูดอะไรต่อนะเมื่อกี้เฮ้ยทุกคนคงเดาออกแต่พอผมเนี่ยนะครับทุกคนฟาร์มมาสักพักเนี่ยผมรู้สึกนะครับว่าผมเนี่ยคงใช้ผลพานี้ต่อไปเนี่ยไม่ไหวแล้ว ผมนั้นนะครับจึงตั้งใจที่จะทำนะครับพาตื่นนะครับทุกคนใน skill ที่หนึ่งเพื่อให้แปลงร่างเป็นร่างใหญ่เนาะโอเคทุกคนครับเราก็นั่งเรือเนี่ยไปเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเลยครับเพื่อที่จะเราเนี่ยจะขึ้นไปในอ่าที่ไปทำผลตื่นนะครับผมหรือว่าแคปซูลนั่นเองไม่ใช่แคปซูลยานะครับทุกคน <laughs> ระหว่างทางนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนบ๊อบบี้ของงีบสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับอืม หลับแป๊บเดียวมาถึงแล้วเอ้ยเอ้ยนั่นเรือใครนั่นน่ะอุ้ยมีเรือคนจอดอยู่ตรงนี้เปลี่ยนเรือสิครับรออะไรล่ะอู้เรือนี้โคตรแรงเรือนี้โคตรแรงบูน อะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ทุกคนเรือป่าอย่างเงี้ยพอเข้าไปตรงนี้ทุกคนเราก็กดรหัสเลยนะครับแต่ผมเนี่ยกดมั่วไปรอบนึงนะฮะแต่น้องเขาก็บอกนะครับว่าอีกสีหนึ่งเพ่โอเคเราก็เปลี่ยนนะครับสีจนเรานั้นได้เข้าไปข้างในนะครับโอเคได้ทันที <laughs> แล้วบ๊อบบี้นะก็กระโดดไปด้านบนเลยฟูแต่เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอเคตอนนี้แคปซูลพร้อมที่จะส่งเราไปแล้วนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยมาครบแล้วโอเคทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในดันพาไปที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหมันมีอะไรเนี่ยศิลาจารึกยืนกันด้วยทำไมมันยืนเรียบร้อยกันจังวะเออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บหลายๆคนนะครับก็คงสงสัยนะครับว่าพี่ดิวครับในดันนี่เนี่ยพี่ช่วยอะไรเขาบ้างครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ช่วยเลยนะคือน้องสองคนเนี่ยเหมือนเขาแบกผมเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับเออเลเวลน้อยแล้วก็ไม่อยากจะสู้ด้วยนะถ้าสู้ไปไหนเนี่ยก็ตายถิ่มซื่อๆนะครับก็นั่นแหละครับหนีอย่างเดียวผมหนีนะครับด่านเรื่อยๆทุกคนจนผมเนี่ยมาเจอกับบอสนะครับคือไม่รู้ว่ารอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะแต่ในเมื่อลงกันแค่สามคนนะครับทุกคนสถานการณ์เนี่ยของบ๊อบบี้ก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับจนในดันนี่เนี่ยได้พ่ายแพ้ไปในรอบแรกนะโอ้โหดันแรกเสียเปล่าเลยแม่งแต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีอีกรอบหนึ่งในรอบที่สองเนี่ยบอกเลยว่าอ้ายมาสี่คนรอบนี้เนี่ยทุกคนมาคงจะชิลมากแน่ๆนะครับเพราะว่าเลเวลตันมากันถึงสามคนแล้วก็บวกกับผมนะครับไก่อีกหนึ่งตัวบอกเลยว่าสบายสบายเราเนี่ยสบายไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ผมเวลาอยู่ในดันนะครับทุกคนไม่ได้ทำอะไรนะครับคือเราจะขี่เรือนะครับทุกคนเวลาใครที่เลือดจะหมดเนี่ยฮะให้ขึ้นมาแบบว่าฮิวบนเรือผมก็จะขับวนรอบรอบนะช่วยเขานะเออเขาเรียกว่าแผนก support ที่ดีเว้ยไม่เชื่อทุกคนก็ดู step ผมสิครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยผมรับเขานะครับแล้วให้เขาเนี่ยรีเลือดนะครับค่อยไปกลับไปสู้กับบอสอะไรประมาณนี้จริงๆบอกเลยว่าบ๊อบบี้ทำได้แค่นี้แหละในดันนี้บ๊อบบี้ทำอะไรไม่ได้มากหรอกเพราะว่าบ๊อบบี้นั้นยังค่อนข้างที่จะกากอยู่แต่ก็สามารถชนะดันนี้มาได้นะครับเพราะว่าน้องเขาแบกนั่นเอง <laughs> คนน่าภูมิใจไม่ได้ชนะด้วยตัวเองแต่น้องเขาแบกนะ <laughs> โอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบกดซื้อ skill อย่างเร็วไวและบ๊อบบี้นะก็ได้ skill ผลพามาครอบครองแล้วยาฮูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไททันจงบังเกิดตูมกลายเป็นโกโก้คันช์เออไม่ใช่เหรอเอาแปลงร่างเป็นพานี่หว่าเยอะตัวโคตรใหญ่อำนาจโคตรเยอะแต่ตอนนี้นะครับ อี พี คูณสองผมเนี่ยก็ได้หมดแล้วนะครับและผมเนี่ยน่าคิดที่อยากจะมาสุ่มด้วยโบนอีกหนึ่งครั้งก็เลยมุ่งหน้ากลับไปที่เกาะนี้แล้วก็มาหาไอ้เจ้านี่แล้วก็เริ่มสุ่มไปเลยแต่ผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมดวงดีมากๆเพราะสุ่มรอบนี้เนี่ยผมได้ผลพายังไงล่ะเฮ้อฮ่าฮ่า ได้ผลราคาล้านขึ้นด้วยแหละโอ้โหเล่ท่อหลอดเทสุดๆไปเลยได้ของดีมาขนาดนี้เนี่ยรีบเอาไปเก็บสิครับรออะไรล่ะมุ่งหน้าไปก่อนแรกเร็วๆๆๆตอนที่ผมจะถึงคาเฟ่เนี่ยนะครับผมเกือบโดนดักฆ่านะครับทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยสามารถรอดมาได้โอ้โหใจหายเลยทีเดียวเอาผลเก็บเข้าสต็อก มีผลเยอะเลยแล้วเรานะก็ต้องกลับมาฟาร์มต่อ ถึงกับขำไม่ออกเลยทีเดียวผมแล้วก็ต้องฟาร์มนะครับแล้วก็ฝึกฝนร่างกายเพื่อที่จะไปจัดการไอ้เจ้าบอสเจเรมี่หรือว่าไอ้เพื่อนรักของไอ้ปีโป้นูบนั่นเองทุกคนครับเพราะว่าผมเนี่ยหมั่นไส้ปีโป้นูบผมก็สามารถจัดการเพื่อนมันได้ใช่ไหมทำให้เพื่อนมันแค้นแล้วมันจะได้มาจัดการผมไง <laughs> ข้ารู้จุดอ่อนของเจ้าแล้วไอ้ปีโป้นูบข้าจะฆ่าเพื่อนของแกนั่นก็คือไอ้เจ้าเจเรมี่บอกเลยว่าเจอข้าแน่ข้าจะจัดการมันแต่ตอนนี้เนี่ยข้าขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะพอผมฟาร์มไปสักพักเดียวทุกคนครับ อี พี คูณสองผมก็หมดอีกแล้วนะครับขอกลับไปใช้โบนในการสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดวงรอบนี้เนี่ยมันจะดีไหมแต่รอบนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยนะดวงผมเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับคือสุ่มได้ผลทรายนะครับแล้วก็ อี พี คูณสองเนี่ยก็ได้มาค่อนข้างที่จะแบบน้อยมากเล ยเป็นเศร้า เรากลับมาฟาร์มต่อของเราดีกว่านะครับไหนๆก็ได้ อี พี คูณสองมาสักนิดนึงแล้วโอเคทุกคนผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับเพื่อที่จะไปจัดการกับไอ้เจ้าบอสเจเรมี่เพื่อนรักเออไม่ใช่เพื่อนรักของผมนะครับหมายถึงเพื่อนรักของไอปิโป้นูบนะโอเคตอนนี้เนี่ยเลเวลผมก็ไกลถึงเป้าหมายที่ผมวางไปแล้วนะครับฟาร์มมาค่อนข้างที่จะนานกว่าจะมาถึงเลเวลนี้ได้เดี๋ยวพวกเจ้ารู้กันบ้างไหมข้าขยันขนาดนี้หวังว่าสักวันข้าจะโค่นไอปิโป้นูบลงได้นะอีกแค่ตัวเดียวข้าจะเวลแปดร้อยห้าสิบโอ้ยเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยไอ้เจ้าบอสเจเรมี่แกเจอฉันแน่พูดแล้วก็มารับ quest ของไอ้เจ้าบอสเจเรมี่เลยละกัน <laughs> อยากจัดการมานานแล้วเนี่ยบอสเจเรมี่มานี่ซะดีๆแต่ก่อนที่จะไปตีเจ้าบอสนั้นได้นะครับเราก็ต้องผ่านภูเขาอะไรนี่ก่อนโอ้โหบอกเลยว่ามันเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดมาคิดว่ามันใหญ่มันเก่งแค่ไหนว่ามันเลยไปอยู่ชั้นบนสุดกันนั่นพอขึ้นมานะครับผมก็ได้พบกับไอ้เจ้าเจเรมี่สมอยากที่ผมนั้นอยากจะพบผมเลยวิ่งไปหามันอย่างไม่รีรอแล้วผมก็ใส่เดี่ยวมัดมือเอามีดแทงกันเลยนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าอันนี้คือการต่อสู้ของลูกผู้ชายและคนที่ชนะนะครับทุกคนมันก็แน่อยู่แล้วนะครับมันก็ต้องเป็นบ๊อบบี้สิ <laughs> ตอนนี้เนี่ยข้ามาโค่นเพื่อนแกได้แล้วนะไอ้ปีโป้นูบและอีกต่อไปเนี่ยข้าจะไปโค่นแกให้ได้เลยเลยปีโป้นูบวันนี้บรรลุเป้าหมายการท่องโลกใหม่ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้บ๊อบบี้ด้วยเด้อใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากคลิปนี้ขอสองร้อยไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe บ๊อบบี้ด้วยไปแล้วแชร์กันตัดจบบ๊ายบาย